ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ และก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เนื่องจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา อาตมาภาพก็กำลังนอนพักอยู่ที่ตึกรับรองชั้น 3 ก็รู้สึกถึงอาการไหวของตัวอาคาร ซึ่งตอนนั้นก็กำลังนอนอยู่ แต่รู้สึกว่าตัวอาคารไหว ก็คิดว่าคงจะเป็นอาการที่เกิดจากร่างกายของอาตมาเอง ก็มีความรู้สึกว่าจะเป็นอาการของเส้นเลือดในสมองกำลังจะแตกหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากโรคหัวใจกำเริบ ก็คิดว่าความตายเนี่ยคงจะใกล้เข้ามาแล้ว ความตายของอาตมาก็คงจะใกล้เข้ามาแล้ว อาตมาก็คิดว่า ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแผ่นดินไหว แต่คิดว่าคงจะเกิดจากสภาพร่างกายที่มันแปรปรวน คิดถึงความตายที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ อาตมาก็คิดว่าเตรียมตัวที่จะตาย ก็เลยนึกถึงลมหายใจเข้าออก แล้วก็นึกถึงว่าเมื่อตายไปแล้วจะไปไหน ก็ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไว้ว่าสิ่งที่เราจะไปแล้วก็พ้นทุกข์ไปได้ ก็คือพระนิพพาน เมื่อวานอาตมาภาพก็นอนลงตั้งสติภาวนา แล้วก็นึกถึงว่าหากตายในปัจจุบันนี้ก็ขอให้ไปสู่พระนิพพาน ก็ภาวนาไป หลังจากนั้นไม่นาน ครูบาอาจารย์ที่เข้าร่วมอบรมก็เดินผ่านไปผ่านมา แล้วท่านก็บอกว่า ตึกไหวสะเทือนไปทั้งหลังเลย อาตมาก็เลยทราบว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหว เหตุการณ์แผ่นดินไหว ตอนนี้ก็รอดตายแล้ว <laughs> ไม่ตายแล้วนะครับ แต่ก็ทำให้เราได้มีสติขึ้นมาว่า เมื่อความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะ แต่เราก็ควรจะมีสติในทุกขณะเลยว่าเมื่อเราจะตาย เราจะไปไหน เราจะไปนรก สวรรค์ หรือนิพพาน ดังนั้นการกระทำด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของเรา จึงควรที่จะทำให้เป็นบุญและเป็นกุศล เมื่อตาย ณ ขณะที่เราไม่ได้ตั้งใจ ก็จะไปในสู่ที่สุคติ มีนิพพานเป็นที่สุด
คือวัน
ถึงว่าทำไมเดินมามันแปลกๆ